อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ค่ะ ได้ใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้จะมาทำเมนูที่เกี่ยวข้องกับอกไก่ค่ะทุกคนเป็นเมนูอาหารคลีนกินไม่อ้วนแซนด์วิชอกไก่อะโวคาโดค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้เนี่ยคือหาได้ไม่ยากเลยนะคะ เป็นอกไก่ขนมปังโฮลวีตโยเกิร์ตผักต่างๆอะโวคาโดนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำคัญของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมันมะกอก Bertolli Extra virgin ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ทาน Bertolli เป็นประจำเนี่ย น่าจะเห็นนะคะว่าเขาทำฉลากใหม่ค่ะ เห็นชัดเจนว่าสิ่งนี้คือ Extra Virgin Olive Oil ค่ะ ที่ขวดนี้เขาก็เขียนบอกไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ว่าตรงนี้นะเป็นความเข้มของน้ำมันมะกอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าน้องเนี่ยทนความร้อนระดับไฟ 1 ดวงนะคะ ซึ่งไฟ 1 ดวงเนี่ยก็ทนถึง 200 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ก็มีความหอมของมะกอกเนี่ยหอมมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยรสชาติเข้มข้นด้วยนะทุกคน เขาสามารถที่จะทานสดแล้วมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกรดไขมันที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเทใส่ช้อนแบบกินได้เป็นช้อนเลย ก็เดี๋ยวเรามาลองหอมมากอะทุกคน เราชอบสีเขียวที่ขวดนี้มากเลยอะ คือกลิ่นมันหอมมะกอกมากทุกคน แล้วรสชาติคือแบบว่าเข้มข้นมากๆเลย ใครที่รักสุขภาพบางคนเขาก็จะกินกันเป็นช้อนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นเมนูอาหารที่จะทำในวันนี้ก็ได้ ซึ่งปกติพวก Extra virgin เนี่ยเขาก็จะเหมาะกับการมาทำพวกเป็นน้ำสลัด หรือว่าราดบนผักสลัดสดๆเลยอย่างนี้ก็ได้อะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อย่างแรกที่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาผสมเป็นน้ำสลัดโยเกิร์ตกันนะคะ อย่างแรกเป็นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวหวายจะขออนุญาตสับเขานิดนึงเพื่อแบบว่าจะได้ไม่เป็นตอนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นมะนาวเตรียมไว้กันนะคะ ทุกคนตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ อันนี้เราใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะปรุงรสด้วยเกลือนะคะนิดนึงผงปาปริก้านิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความแบบแซ่บๆขึ้นมาหน่อยคนหุยสีน่ารักมาก อ่ะทีนี้มะนาวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็แบบลองชิมนะคะ แล้วก็ปรับรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ อกไก่ที่ต้มสุกแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลงเอาไปคลุกได้เลยนะคะคลุกให้ทั่ว และที่ขาดไม่ได้ของเรานั่นก็คือ น้ำมันมะกอก Bertolli Extra virgin ของเรานะคะ เขามีประโยชน์ที่ดีมากต่อหัวใจนะคะ หัวใจชุ่มฉ่ำไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าเขาดีต่อแบบระบบหัวใจหลอดเลือดอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ น้ำมันมะกอกยิ่งดีก็ยิ่งหอมมากอร่อยมากค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ก็จะช่วยชูรสและก็กลิ่นให้หอมมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ใครว่าน้ำมันไม่มีกลิ่นรสเนี่ยอยากให้มาลอง Bertolli Extra Virgin Oil มากเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นมะกอกคือแบบซึมตีขึ้นไปถึงสมองปลอดโปร่งกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นลักษณะเด่นมากๆของแบรนด์นี้นะคะทุกคนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพักเขาเอาไว้ข้างๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา grill ขนมปังกันนะคะ จะใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ สไลด์หนานิดนึงนะคะ เพื่อความแบบหนานุ่มชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ เราจะ grill ให้เขาแบบกรอบๆข้างนอกหน่อยนะ ขึ้นแล้วนะ ระหว่างรอขนมปังนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักอื่นๆกันก็จะมีอะโวคาโดแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ระหว่างนี้ก็จะพะว้าพะวงขนมปังไปด้วยนิดนึง โอเค อะโวคาโดเล็กน้อยนะคะ สไลด์ โอเคค่ะมาเดี๋ยวเรามาประกอบร่างเขากันเลยนะคะ ขนมปังที่เรา grill เอาไว้นะ อันนี้จะเติมผักสลัดอะไรเงี้ยแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยอะโวคาโดอ่ะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาลงอกไก่นะคะ ที่เราทำเอาไว้ลงไปเลยนะสีมันสวยมากๆนะอ่ะแล้วก็ประกบด้วยขนมปังอีกแผ่นที่ grill ไว้นะคะทุกคน แบ่งครึ่งเขาสักนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างกับหน้าตาเมนูตัวนี้คือ อย่างที่เห็นว่าวัตถุดิบหาไม่ยากเลยนะคะทำง่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญเผื่อใครนะคะ อยากจะลองหาน้ำมันมะกอกกินเพื่อสุขภาพนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะน้ำมันมะกอก Bertolli Extra Virgin นะคะ สามารถทำอาหารได้หลากหลายจะกินสดอย่างนี้ก็ได้คือแบบว่าคุณประโยชน์มาเต็มแน่นอนที่สำคัญคือทำเมนูนี้คือแบบว่าอร่อยสุด ของดีอย่างนี้เนี่ยต้องบอกต่อทุกคนแล้วนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยหวายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนติดตาม Sino Cooking Club กันด้วยนะคะ มีเมนูอร่อยอร่อยเลิศๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอนวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย